One Connection เขาคงไม่ให้เรามาออกกำลังกายธรรมดาครับเขาจะมีเกมให้เราเล่นระหว่างออกกำลังกายไปด้วย
อะ A A A เอ้ยไม่ใช่
อยู่ดีบนมาเอได้ไงวะ
ถึงไหนวะพี่ถึงไหนแล้วเมื่อกี้ ก็โอ้โห โอ้โหพี่ตายแน่นอน
มีบทลงโทษไหมขอเป็นบทลงโทษด้วยไม่งั้นอ่ะอันเนี้ยเหมือนโดนทรมานอ่ะ
ใช่ขอบทลงโทษเลยดีกว่า
ไม่จบสักที
จอยกับแฟนแจมกับฟิล์ม
สวัสดีครับสวัสดีครับผมฟิล์มThanapat
สวัสดีครับ
นะครับ
ผม JamRachata นะครับ
วันนี้ก็เป็นวันว่างๆของเรานะครับเราก็เลยอยากจะชวนแฟนๆชาว
ครับ
One Connection นะครับมาดูว่าพวกเรามาทำอะไรนะครับ
โอ้ยเขาเห็นชุดเขาก็รู้แล้วพี่
มาตีกอล์ฟ
มาตีกอล์ฟใช่ครับผม <laughs> มาเลยมาออกกำลังกายที่มันใช้กีฬามันเป็นกีฬาที่
เอ อ แจมชอบ
พี่ก็ชอบมาบ่อยพี่อัพบ่อยกว่าผมอีก
อ๋อใช่ครับ
ฟิตเนสฟิตเนส
อ่า
ฟิตเนสฟิตเนสแต่แต่ยังไม่พอนะคือในฟิตเนสเนี่ยมันจะมีแบบกิจกรรมอะไรให้ทำเยอะแยะไปหมดเลยมีชก
ใช่ครับ เช่น
ชกมวยตีแบด <laughs> ผมไม่ทันแล้ว
เราไปดีกว่าเพื่อเป็นการไม่เสียเวลานะครับเราจะไปดูกันเลยว่าวันนี้เราจะมาออกกำลังกายอะไรบ้าง
ตีกอล์ฟ พี่เป็นคนเปิดตีกอล์ฟมาก่อนไปไปไป
One Connection ก็บอกเราว่าเขาคงไม่ให้เรามาออกกำลังกายธรรมดาครับเขาจะมีเกมให้เราเล่นระหว่างออกกำลังกายไปด้วยโดยที่เราต้องเอาชนะพวกเขานะฮะ
อะ เหมือนโดนหลอกมาโดนกระทำ กติกานะครับมีอยู่ว่าทาง One Connection นะครับจะมีโจทย์มาให้นะครับ ซึ่งเราทั้งคู่นะครับต้องสลับกันตอบพร้อมๆกับที่ออกกำลังกายไปด้วย
และต้องทำให้สำเร็จทุกข้อนะครับ หากไม่สำเร็จก็จะได้รับบทลงโทษจาก One Connection พร้อมครับ
พร้อมครับ
มีอยู่ว่า
อ๋อไม่บอกก่อนด้วยไม่บอกก่อนไม่ให้คิดด้วย สองหนึ่งสอง
สองสองสี่
สองสามหก
สองสี่แปด
สองห้าสิบ
สองหกสิบสอง
สองเจ็ดสิบสี่
สอง แปดสิบหก
สองเก้าสิบแปด
สองสิบยี่สิบ
สองสิบเอ็ดเป็นยี่สิบสอง
สองสิบสองเป็นยี่สิบสี่
เย้
ชิล แต่มันคงไม่มีแค่นี้หรอก
เออแค่นี้เองสบาย
แต่เมื่อกี้มีคนถอนหายใจเออ
เออ
โจทย์ที่สองนะครับผมจะเป็นคนเริ่มก่อน A ถึง Z นะครับ A
B
C
D
E
F
G
A A A เอ้ยไม่ใช่
อยู่ดีบนมา A
ถึงไหนวะพี่ถึงไหนแล้วเมื่อกี้ G F F G H
I
J
K
L
W
X
Y
C
G
มันกลับมันกลับไป A ทำไม
G แล้วอะไร G แล้ว A
งง
A
งง
G แล้ว A
งงงงอยู่ตอนนั้นมันกลับไป A ทำไมเนี่ย
ไม่แต่ว่าข้อนี้ทีมงานไม่ให้ผ่านนะคะ
ทำไมอ่ะ
เพราะว่ามีคนนับ G แล้ว G แล้ว A G
A A A ไหนๆเมื่อกี้เรากลับไป A แล้ว คราวนี้ผมขอเริ่มก่อนแล้วกัน เพลงรักแท้
คนละท่อนร้องไงวะ
ต่อให้ระยะทางไกลเท่าไร ก็ไม่อาจขวางทางของหัวใจต่อให้ฟ้าดีดูกว้างใหญ่รักกว้างกว่านั้น
หากว่างกว่านั้น
คำว่ารักพี่
คำว่ารักไม่เคยแพ้อะไรถ้าทั้งสองหัวใจยังเคียงข้างกันรักที่จบลง คงแค่เพียงพอรักกันยังไม่มากพอ
สิ่งเดียวที่ฉันจะยอมแพ้พ่ายก็คือเธอไม่ต้องการถ้าเธอยังรักกันฉันไม่มีวันจะเปลี่ยนหัวใจตราบใดที่เธอยังรักฉันก็จะรักแค่เธอคำว่ารักของฉันนั้นมีเอาไว้ให้เธอ
เหมือนชะตาชีวิตที่ขีดให้เราพบเจอจะกอดเธอไว้ให้นานเท่านั้นพี่หนัก
ฟ้าและดินจะขวางรักเราจะข้ามผ่านไปไกลแสนไกลเท่าไรหัวใจเราใกล้กว่านั้น
แม้ว่าคนทั้งโลกไม่อยากให้เรารักกันแต่ฉันเชื่อว่ารักแท้ไม่แพ้สิ่งใด
ไม่ได้ร้องนานเลย
เออมันไม่ร้องนานจริงออกกำลังกายวันนี้พักอีกสามวันวันหลังเวลามายิมพี่เราร้องเพลงรักแท้ต่อหนึ่งเซต
เล่นไปคนเดียวเหอะ สูตรคุณแม่เจ็ด
โอ้
เจ็ดหนึ่งเจ็ด
เจ็ดสองสิบสี่
เจ็ดสามยี่สิบเอ็ด
เจ็ดสี่ยี่สิบแปด
เจ็ดห้าสามสิบห้า
เจ็ดหกเจ็ดหกสี่สอง
เจ็ดเจ็ดสี่สิบเก้า
เจ็ดแปดห้าสิบหก
เจ็ดเก้าหกสิบสาม
เจ็ดสิบเป็นเจ็ดสิบ
เจ็ดสิบเอ็ดเจ็ดสิบเจ็ด
เจ็ดสิบสองเป็นแปดสิบสี่
สบาย
แค่แม่เจ็ดโอ้โหสบาย
ต่อไปเป็นแม่ยี่สิบสามค่ะ
อ่ะ กลับบ้านดีกว่า
โจทย์สุดท้ายของพวกเราเราเลือกแพลงค์นะครับ
ครับผมเป็นการเล่นหน้าท้อง
เป็นการฝึก core muscle นะฮะ
ครับหมายถึงกล้ามกล้ามเนื้อคอ
ใช่
ก็โอ้โห ก็โอ้โห โอ้พี่ตายแน่นอนกอไก่
ขอไข่
คอควายคอควายคอควาย
ขอขวดก่อนเลย
มันเอาออกไปแล้วคอขวด
บอกแพ้แล้ว
แพ้แล้วแต่คุณต้องทำภารกิจให้เสร็จ
แก้ตัวเป็นพี่ฟิล์มใช่ไหม
กอไก่
ขอไข่
ขอขวด
คอควาย
กอคน
งองูงองูงองู
ขอละ
ขอละครังเลย
เปลี่ยนเกมเถอะ มีบทลงโทษไหมขอเป็นบทลงโทษด้วยไม่งั้นอ่ะอันเนี้ยเหมือนโดนทรมานอ่ะไม่จบสักที ก็สรุปว่าจากห้าเกมนะครับเราชนะไปสามแพ้ไปสองนะครับโดยคนที่ทำพลาดทั้งสองเกมก็คือคุณรัชตะนะครับ ปรบปรบมือให้กับคนทำพลาดด้วยครับ ก็คือเราไม่ผ่านบททดสอบนะครับ
ครับ
ฉะนั้นทีมงาน One Connection นะครับเขาก็มีบทลงโทษมาให้นะครับนั่นก็คือกินซูชิปลาแซลมอนนะครับซึ่งในแต่ละชิ้นนะครับทีมงานได้ใส่วาซาบิเอาไว้แล้วแล้วบทลงโทษของเราก็คือกินคนละสองชิ้น
อืม ใช่ ผมกินก่อน
แน่นอนเพราะว่าคุณเป็นคนทำพลาดทั้งสองเกม
เอาเลยเลยกินกินเดี๋ยว
มามา
เอาชิ้นแรกแล้วกันไป อืม แล้วไม่กลิ่นแบบวาซาบิเผ็ดๆขึ้นมานิดนิดนึงนิดนึง
นิดหน่อย
หมูชิ้นนี้
ไปเลือกชิ้นนี้
เลือกให้กันมาเลือกให้กันมา
พี่กินก่อนแล้วมั้ง
ทุกคนจำได้ไหมว่าวันนั้นผมโดนวาซาบิหนักมากๆเลยในเทปนี้ วันนี้เป็นวันของผมแล้ว ผมจะมาแก้แค้น แค้นครั้งนี้ต้องชำระ เอาเอา ผมว่าพี่ผมชอบชิ้นนี้ชิ้นนี้ เพราะว่าชิ้นมันใหญ่ ใช่ชิ้นมันใหญ่ชิ้นมันใหญ่ อ่าแค่นี้พอไม่ไม่ใส่เยอะไม่ใส่เยอะ ไม่ใส่เยอะป่ะ
วันนี้มั่นใจแน่นอนว่าพี่ฟิล์มเสร็จแน่
ฮะ เสร็จดิเหลืออะไร มั่นใจทุกครั้งผมก็โดนทุกครั้งอะ ไปดีกว่า
กินเองเดี๋ยวหก ระวังหก
ป้อน
ตัวเอง
เอาเหรอ อืม
อะไรอะเป็นไรอะ
เผ็ด
มันเป็นยังไงอะ
เผ็ดเผ็ดนิดนึงขอน้ำหน่อย
มันเป็นยังไงอะ กดน้ำหน่อยได้ไหมอะ
อ่ะเอาล่ะวันนี้ก็
ก็จบ
ออกกำลังกายกันเรียบร้อย
เดี๋ยวเรียกว่ามาออกกำลังกายเลยเรียกว่ามาเล่นเกม <laughs> วันนี้ก็มาออกกำลังกายนะครับก็เป็นสถานที่ที่ผมมาใช้ประจำนะครับนั่นก็คือ Play Fitness อินธรรมระสี่สิบสอง นะครับก็ขอบคุณทางพี่โอเจ้าของด้วยนะครับขอบคุณมากนะครับยังไงก็ฝากติดตามกดไลค์กด
อือฮึ ครับ
Subscribe ช่อง One Connection ด้วยนะครับ
ครับผม
วันนี้พวกเราสองคนก็ขอตัวลาไปก่อนนะครับ
ครับผมแล้วเจอกันใหม่บ๊ายบาย เมื่อกี้ <laughs> สารภาพผิดพี่ผมวางยาพี่ไว้อันหนึ่ง
อันไหน
อันที่พี่ดึงมาให้ผมนั่นแหละชิ้นนั่นแหละพี่ไม่ได้กินผมเป็นคนกิน
คนที่เป็นชิ้นที่วางยาไว้ที่ที่ตัวเองเป็นคนวางยา
ใช่วางยาตัวเอง
ก็เรียกว่าวางยาตัวเอง
ใช่
โทษนะขอพูดเลยคำหนึ่ง
ว่า ไปแล้วไปแล้ว